ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของยามาฮ่าในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่รวมทั้งหมด9รุ่นในปี2,565หลังจากที่ยามาฮ่าได้มีการถแถลงนโยบายประจำปีเมื่อวันที่8กุมภาพันธ์และได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าจะมีการแนะนำรถใหม่รวมทั้งหมด9รุ่นประกอบไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ตลาดทั่วไป4รุ่น และ Big b กไ e อีก5รุ่นซึ่งในการถแถลงนโยบายคราวนั้นยามาฮ่าได้มีการเปิดตัว Air l ลอกสีสันใหม่ของปี2,565มี2รุ่นย่อยให้เลือกใช้ก็คือ Standard Version มี2สีแดงกับน้ำตาลเปิดราคา68,900บาทและรุ่นเบรก ABS บสเวอร์ชันมี3สีเทาดำและน้ำเงินเปิดราคา79,900บาท ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามว่า <Okay. S 1> การเปิดตัวของ Air l ล mm ็อ hmm. ในคราวนั้น mm hmm. นับเป็นรุ่นใหม่หนึ่งรุ่นใช่หรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่ครับสำหรับ Air l ล็อกสีสันใหม่นั้นถือเป็นการปรับเปลี่ยนสีประจำปีไม่นับรวมเป็นรุ่นใหม่แต่อย่างใดและก็มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาครับว่า YZFR15 รุ่นใหม่จะมีการเปิดตัวเมื่อไรหรือว่าอย่างไรกันแน่เพราะว่ายามาฮ่าอินเดียนั้น เปิดตัวไปตั้งแต่วันที่21กันยายน2564ตามมาด้วย Yamaha อินโดนีเซียเปิดตัววันที่1ธันวาคม2564ส่วนมืองแทยของเรานั้นจะเปิดตัวเมื่อไหร่ก็มีคำถามเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับมาถึงวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านจับตามองที่งานมอเตอร์โชว์2022ซึ่งจะมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่23มีนาคมถึง3เมษายนที่จะมาถึง ซึ่งผมมีความเชื่อว่า y ม m a h a นั้นน่าจะเตรียมแผนเปิดตัว R 1 5และ R 1 5 M รุ่นใหม่ในงานครั้งนี้จุดเด่นของ R 1 5รุ่นใหม่ก็คือการออกแบบดีไซน์ที่มีความสวยงามแหลมคมและก้าวร้าวในสไตล์ซูเปอร์สปอร์ตเช่นเดียวกับ YZF-R 7ไฟหน้าเป็นแบบ LED projector หนึ่งดวงวางตรงกลางช่องแรมแอรเป็นไฟ LED รุ่นใหม่คลาส D ที่ให้ความสว่างมากขึ้นกว่าเดิมมีไฟ DRL 2เส้นกรีดออกทางด้านข้างตอดขึ้นด้านบนอย่างสวยงามโครงสร้างเฟรมเป็นแบบท่อเหล็กเหลี่ยมขนาดใหญ่ Delta าบ็อพร้อมด้วยสวิงอาร์มอลูมิเนียมซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของยามาฮ่ที่เหนือกว่าคู่แข่งขันในขณะน,นี้พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นแบบสีจังหวะสูบเดียวซิงเกิลโอเวอร์เฮดแคมชารวาลวระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมด้วยวาลวแปลผัน VVA ทำงานตั้งแต่ เจ0ดสิรบอบขึ้นไปปริมาตรจริง1 5 5ซีซีถ้าเป็นสเปคของอินเดียจะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่18.4แรงมา้ท 10, ออาที่1,000 0รอบต่อนาทีสเปคของอินโดนีเซียจะมีม้ามากกว่าครับอยู่ที่19.29แรงมา้ท 10, ออาที่1,000 0รอบต่อนาทีมากกว่าอินเดียประมาณ0.9แรงมา้าแรงบิดสูงสุดของอินเดียอยู่ที่14.2นิวตันเมตร ที่7 5 0 0รอบต่อนนาทีขณะที่แรงบิดของอินโดนีเซียนั้นอยู่ที่14.7นิวตันเมตรที่8 5 0 0รอบต่อน,นาทีจะมากกว่าอินเดียประมาณ0.5นิวตันเมตรครับรุ่นใหม่นี้ยังคงมี Assist and Slipper Clutch เหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติม Quick Shifter แบบทางเดียวก็หมายความว่าทำงานเฉพาะเปลี่ยนเกียร์ขึ้นถ้าเปลี่ยนเกียร์ลงต้องมีการกำคลัชช่วยโดยจะมีเฉพาะรุ่น R15M เท่านั้นครับนอกจากนี้แล้ว 1> r 1 5 m ยังมี traction control ที่สามารถเปิดปิดได้นับเป็นลูกเล่นใหม่ล่าสุดของ yamaha ที่ได้มีการบรรจุไว้ในมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด1 5 5ซีซีเป็นครั้งแรกนอกจากนี้แล้วยังมีระบบ y connect เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนก็เป็นจุดขายใหม่ของ r 1 5และ r 1 5 m ในคราวนี้นอกจากนี้แล้วยังมีหน้าจอ lcd แสดงผลรูปทรงเดียวกับ Y z fr 1มี track mode street mode โดยในส่วนของ track mode นั้น จะมีการจับเวลาต่อรอบในสนามแข่งขันได้ด้วยการเปิดตัวของ r 1 5และ r 1 5 m รุ่นใหม่จะเกิดขึ้นที่งานมอเตอร์โชว์2022ระหว่างวันที่23มีนาคมถึง3เมษายนที่จะมาถึงหรือไม่เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ